เรามาเชียร์
Liverpool
เรามาเชียร์
Liverpool
You will never walk alone วันนี้เรามาที่ที่ไหนยังไงฮะ
Spirit of Anfield ครับ
อะไรยังไง Spirit of Anfield คืออะไร
เป็นสภากาแฟของแฟนบอล Liverpool ครับ ตั้งอยู่จังหวัดเชียงให้ม่ครับ
โอ ฮะ
อืม
ฮะครับ แค่นี้แหละฮะข้อมูลคุณ
ครับ <laughs>
มาที่นี่เราจะเจออะไรยังไงบ้าง
เราจำลองมาจากสนามแอนฟิลด์ที่ประเทศอังกฤษ
โอ้โหเรียกว่าใครยังไม่ได้ไปอังกฤษ
ก็มาชมที่นี่เลยเลยครับ
มาที่ ลำพูน
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เหรอฮะ
เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่เมื่อกี้อยู่ลำพูน
เมื่อกี้เราเพิ่งมาจากลำพูนนะ ส่วนไหนของเชียงใหม่ฮะ
แถวแยกหนองหอยครับโครงการเคปาร์คครับ ก่อนถึงสนามบินประมาณสัก
นะฮะ
สองสาม กิโลเนี่ยครับ
แฟนผีแวะมาขากถุยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ <laughs> นี่ก็แฟนผีครับ
แฟนผีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวดูมือหน่อยสิอ๋อแฟนผีของจริง มือเปล่าไม่มีถ้วย มือเปล่าไม่มีถ้วย ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน มันมีคำหนึ่งที่คอปพูดแล้วความหมายดีมาก เป็นภาษาอังกฤษบอกว่า very good ถ้านิกกี้มานิกกี้ก็จะบอกทีมขี้โม้ทีมขี้โม้มาถึงก็โชว์ถ้วยทันทีเลยมาปั๊บใครที่ชอบอะไรนี่เขาเรียกอะไรฮะ
โมเดลครับ โมเดลเป็น figure
โมเดลนะ เสื้ออันนี้เสื้อตอนแชมเปี้ยนลีกปีนั้นเลยของแท้เลย
ใช่ครับ เป็น box set เลยครับ
ถ้าเมืองนอกกี่บาทนะห้าพันแปดพัน
มันหามูลค่าไม่ได้แล้วครับผมพี่
หาให้ได้ฮะ
หาให้ได้
แล้วมีบอลตอนใช้ฟีฟ่าจริงๆไหมฮะตอนนั้นใช้จริงๆไหม
อ่าใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอ่า box set ลายเซ็นของนักเตะครับนักนักเกม
เอาแล้วนี้เขามีขายด้วยเหรอเขามีขายด้วยเหรอ
อันนี้สั่งซื้อทาง eBay ครับ
โอ้โหเพราะว่าที่สนามไม่มีนะโอ้ฮะ
เป็นที่ระลึก อันนี้แก้ที่หกอันนี้หิ้วได้
มีข้างบนมาเกะกะเพื่ออะไรฮะเนี่ย
อ๋อ มันหิ้วได้ครับ
เอาจริงเหรอ
ปล่อยปล่อยปล่อยแล้วหิ้วได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เชื่อต้องลองต้องลองอุดหนุนนะอุดหนุนนะอย่าถวายนะอุดหนุนอุดหนุนเอาของที่แพงสุดในร้านมายี่สิบบาทสิคืออยากฉันของแพงแต่มีตังค์แค่นั้นสักอึกหนึ่งก็ยังดีเฮ้นี่แพงสุดแล้วเหรอแล้วก็มีสเต็กนะใครที่อยากจะแบบว่าอิ่มๆนะใครชอบสไตล์อิตาลีมีสปาเกตตี้มีอ่าญี่ปุ่นบ้างนิดๆวาซาบิเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าไงญี่ปุ่นเกี๊ยวซ่ามีหมดเลยมีทั้งฝรั่งมีทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ขอเป็นชาแล้วกันฮะลงบัญชีตมาไปเลยนะ โอ้โหเป็น Liverpool หมดเลยครับ เป็นสัญลักษณ์เรา
ใช่
ผ่านไปไม่ได้ผ่านไปไม่ได้มันต้องมุมนี้ก่อนไหมมุมนี้ยังเนี่ยเนี่ยอาตมาวันนั้นเนี่ยรีบจะไปดู museum เลยบอกให้โยมซื้อป้ายนี้ให้หน่อยไม่ซื้อไม่งั้นผมจะติดไว้หน้ากุฏิผมเลยมามามามันต้องมารวมกันหน่อยมาท่านเด็กของมา เท่าไหร่เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่
อ๋อไม่เป็นไรผมสบาย
อ๋ออาตมาก็รู้อยู่แล้วเหรอฮะ ถ้าเสียเงินเนี่ยก็เสียฟอร์มมากเลยทีเดียวเชียว แต่ครั้งหน้าต้องอุดหนุนนะ
ได้ได้
อันนี้ยังไงบ้างฮะ
อันนี้เป็นของขายครับ
ผ้าพันคอนี่ขายเลย
ขายครับ
นี่ก็เหมือนอังกฤษเลยนะเนี่ยคุณภาพมาตรฐานเนี่ย
ใช่ครับอันนี้มาจากอังกฤษเลยครับ
โอ้โหจากอังกฤษเลยก็ราคาตามอังกฤษเลยหรือว่าขึ้นสักนิดนึง
ถูกกว่าอังกฤษอีกครับ
เฮ้ยคุณซื้อมาจากอังกฤษแล้วมันจะถูกกว่าอังกฤษยังไงพี่พงษ์อ่าอย่างอันเนี้ยเนี่ยอาตมาเคยมีอังกฤษเท่าไหร่แล้วที่นี่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ก็ประมาณสักเจ็ดร้อยแปดร้อยครับ
นี่อาตมาเคยไปชูป้ายเอ่อ Liverpool แชมเปี้ยน ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนยู เอ๊ะเราก็งงว่าทำไมไอ้คนนี่มันขายสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูทำไมกล้าขาย Liverpool แชมเปี้ยน สุดท้ายไปดูมันเขียนว่าแชมเปี้ยนชิพโอ้ร้ายมากเลยอ่ะ ไม่แพ้เมืองนอกเลยนะเนี่ย ไม่แพ้ที่ที่สนามจริงเลยนะ โอ้โหตัวนี้ก็สวยนะ อย่างนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
สองพันเก้าครับ
เฮ้ยสามพันเอง เนี่ยพี่สาวตมาได้ใส่แบบของแท้ทั้งนั้นเลยอะแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยนะ
ไม่รู้ว่าของแท้
ไม่รู้ว่าของแท้
มีข้างบนครับมีครับ
โอ้เสื้อสวยนะเอาเป็นว่าใครที่ไม่ได้ไปถึงอังกฤษนะเครื่องบินมันหลายหมื่นแล้วก็โควิดนี่เลยฮะโอ้มีที่ไหนนี่ผ้าพันคอถูกกว่าที่อังกฤษอีกนะก็ตกราคา
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
ถูกนะถูกนะอืมเรามามันก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือนะอุ้ยนี่ตอนลงตอนลงฮะนี่นี่เดี๋ยวเราลงลงอีกทีหนึ่งเอา gentlemen Liverpool เราได้แชมป์แล้วเรามือแปดได้พี่พงษ์พี่พงษ์ต้องขึ้นมาพี่พงษ์อันนี้ถ้าเป็น เอ็กซ์ตร้า Training Center จะเป็นหนึ่งบวกสิบแปดเนาะก็คือเอาถ้วยนี้สิบแปดเอาตามจริงเลยถ้วยนี้เพิ่งหนึ่งโอ้ยครบเลยอ่ะไม่ต้องซื้อเองละมาที่ร้านนี้ดีกว่านี่ลายเซ็นใครนิดนึงฮะนิดนึงฮะ
ฟาวเลอร์ครับ
นี่นี่นี่ก็เกรดนักเตะ
ครับ
โอ้โหแล้วไปได้ยังไงฮะไปได้ยังไงฮะ
ประมูลมาครับ
ประมูลประมูลอุ้ยนี่ลายเซ็นใครบ้างก็โอ้หลายพันนี่เวลาเสื้อพร้อมลายเซ็นเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นหมื่นไหมฮะ
เกือบเกือบครับ
อันนี้คืออะไรฮะ
อ่าถุงมือเดวิดเจมส์ครับ
เซ็นลายเซ็นจริงอืมตังเราจะพอไหมเนี่ยเอาเลยดีไหมเนี่ยเอาแค่ตัว สองพันเก้าร้อย นะก่อนมั้งไอที่แว่นลายน้ำเงินน้ำเงินเนาะอืมอ่ะยอดนะขอให้ลูกค้ามากมายเจริญรุ่งเรืองแฟนทุกทีมมาได้นะฮะแฟนทุกทีมมาได้มาคมมาคุยคมเราก็ได้มีปัญหา Liverpool เราน่ารักน่ารักแต่ถ้าแฟน Liverpool ยังไงต้องมาฮะสำหรับ Spirit of Anfield อุดหนุนตัวนี้แล้วกันเจอหนาดหรือสี่แชมป์ดี
นี่นะครับ
เจอหนาดแล้วกันนะแล้วก็อืมนี่มันก็ยั่วยวนใจแล้วกัน
แต่มันหายากนะครับคันนี้
ใช่
มันหมดแล้วหมดเลยด้วย
ใช่
มันเป็นต้นนะ
เนี่ยชอบขู่อย่างเงี้ยเวลาคนขาย สอง เอ็กซ์ แอล แล้วกัน
โอ้ไม่มีอะน่ามี เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนาะ
ก็นั่นแหละเขาเรียก สอง เอ็กซ์ แอล ตรงไหนดีฮะ
ตรงนี้นะครับ
ใช่ฮะอยากให้ลงจุดไหนฮะบอกมา
เอาเอาจุดไหนดีครับ
ตรงหัวครับอาจารย์
หัวเลยเนาะจับเก้าอี้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> เงินทองไหลมานะชาลีติสัพพะทะนังสัพพะลาพังพระวันตุเตทองไหลมานะชาลิติอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฒนติอายุโนสุขังพลังแม่ใครที่สนใจนะมีหลากหลายนะก็มาได้ที่หนองหอยฮะเชียงใหม่ห่างสนามบินสามกิโลเมตรเท่านั้นเองนั่นก็คือ Spirit of Anfield นะฮะปีนี้ก็น่าจะมีอีกแค่สองแชมป์นะ ก็คือแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกไม่ค่อยจะโลภเลยทีเดียวเชียว ก็สำหรับแฟน Liverpool เราก็รักกันนะมันแปลกเนาะมันก็ แหมเขาบอกผีเห็นผีแมนยูหงเห็นหง ยังไงก็ต้องรักกันนะ You will never walk alone คุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายและเราก็จะสบายใจกันเป็นหมู่คณะด้วยเจริญพรทุกท่านเจริญพร